เอาที่เรื่องแรกก่อน warm ๆแล้วกัน เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Clap Clap มันเป็นเรื่องของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง เป็นคู่สามีภรรยาที่แบบว่าแต่งงานกันสักพักแล้วมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะก็คือการเดินป่าบนภูเขา เขาสองคนก็เดินทางกันไปเรื่อยๆ จนเขาเรียกตะวันเริ่มลับขอบฟ้าฟ้าเริ่มมืดพวกเขาก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าตอนเนี้ยหลงภรรยาเริ่มเป็นกังวล แต่ตัวสามีพยายามที่จะนิ่งเพื่อที่หาทางกลับไปที่รถให้ได้ จากแล้วก็เดินทางกันต่อเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลย ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ฟ้าก็มืดลงเรื่อยๆ แผนที่ก็ไม่มี เข็มทิศก็ไม่มี แล้วจะดูต้นไม้เพื่อใช้เป็น mark ในการนำทางอะต้นไม้รอบๆแม่งก็เสือกเหมือนกันหมดเลยแล้วระหว่างที่กำลังรู้สึกว่าสิ้นหวังกับการเดินทางเขาหันไปเจอกระท่อมเว้ยเป็นกระท่อมเก่าๆเลยอยู่ในที่โล่งๆเลยเหมือนป่ารอบๆแล้วเป็นกระท่อมแล้วก็โล่งๆเลยกระท่อมอ่ะดูทรุดโทรมมากหน้าต่างบางบานก็แตกไม้หลังคาเปาะแต่ประตูยังใช้งานได้อยู่แต่ไม่ใช่สภาพดีนะก็คือสภาพแบบที่พร้อมจะพังอ่ะแต่ก็ยังปิดได้อยู่เขาก็เลยลองจับลูกบิดแล้วก็ค่อยๆเปิดเข้าไปดูข้างในสภาพทรุดโทรมไม่ต่างจากข้างนอกเลยมีเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นปกคลุมไปด้วยฝุ่นแบบพยายามมองรอบๆว่ามีสัตว์ร้ายไหมมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่เห็นอะไรนะแต่แค่รู้สึกว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันแปลกๆแล้วก็มีกลิ่นอับที่รู้สึกไม่คุ้นชินอ่ะเป็นกลิ่นอับที่ว่าไม่ได้เจอบ่อยๆไม่ใช่กลิ่นอับจากไม้ชื้นไม่ใช่กลิ่นอับจากป่าแล้วก็เงยหน้าไปเจอผนังที่มีกราฟฟิตี้ที่ถูกเขียนด้วยคำว่า die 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 เป็นสีแดงเต็มกำแพงเลยเว้ยคู่สามีภรรยาคู่เนี้ยแบบเริ่มกังวลแล้วว่าการอยู่ในเนี้ยกับเดินในป่าอันไหนแม่งปลอดภัยกว่ากันก็เดินสำรวจรอบจนกระทั่งไปสำรวจกำแพงที่พ่นสีสเปรย์คำว่า die สามีเขาลองจับดูเขาถึงกับผงะเลยเว้ยเพราะว่าสีสเปรย์แม่งยังไม่แห้งด้วยซ้ำมันเลยทำให้เขายิ่งเครียดและยิ่งหวาดกลัวมากว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุมของใครหรือเปล่าแต่ด้วยความที่มันมืดแล้วแล้วมันก็ไม่มีที่ไปคำตอบเดียวที่คิดได้มันก็คืออยู่ที่นี่ดีกว่าดีกว่าออกไปเดินในป่ามืดๆลืมบอกว่าบ้านหลังนี้มี2ชั้นนะเขาก็เลยเลือกที่จะเดินขึ้นไปนอนชั้น2แล้วกันคืออย่างน้อยมันก็ยังรู้สึกดีอยู่ชั้น1เขาก็เดินขึ้นไปที่ชั้น2ทั้งคู่ไปเจอพรมผืนหนึ่งเก่าๆเลยก็เลยเอามาห่มเพื่อให้ตัวเองอบอุ่นถึงมันจะสกปรกถึงมันจะน่ากลัวแต่อย่างน้อยก็ยังอุ่นที่ได้นอนในที่ที่มันมีหลังคาปกคลุมไม่ต้องไปลุ้นกับสัตว์ป่าไม่ต้องไปลุ้นกับงูแมลงอะไรเงี้ยคือทั้งคู่ก็เผลอหลับไปเว้ยเพราะว่ามันเหนื่อยจากการเดินทางมากจนเวลามันประมาณหลังเที่ยงคืนทั้งคู่ได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบเหมือนอะไรสักอย่างเดินอยู่นอกบ้านเว้ยสามีเขาตื่นมาก่อนเขาก็พยายามฟังเขาก็เลยถามสะกิดแบบสะกิดภรรยาเขาว่าได้ยินไหมได้ยินเปล่าฉันคิดว่ามันมีคนอยู่ข้างนอกนะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากภรรยาได้ยินเขาก็เลยแบบว่าส่งซิกก็แบบลองไปดูดิอะไรเงี้ยสามีเขาก็ค่อยๆคลานไปที่หน้าต่างแล้วเขาก็โผล่หัวไปดูเอาหน้าต่างมันมืดเกินกว่าจะเห็นว่าอะไรเดินอยู่เขาก็เลยเรียกเค้นความกล้าเลยเว้ยตะโกนว่านั่นใครอ่ะมันไม่มีคำตอบมาเว้ยเขาก็เลยคลานกลับไปบอกภรรยาเขาว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พูดไม่ได้สามีเขาเลยกลับไปที่ต่างอีกรอบหนึ่งแล้วพูดว่ามีใครอยู่ข้างนอกไหมถ้ามีอ่ะให้ปรบมือ1ครั้งสำหรับคำตอบที่แปลว่าใช่และตบมือ2ครั้งสำหรับคำตอบที่แปลว่าไม่ใช่เขาก็เลยตั้งใจฟังใช่ปะเขาได้เสียงแปะแปลว่ามีใครอยู่ข้างนอกสามีเขาก็เลยกลับไปหาภรรยาพูดว่าพูดถูกมีคนอยู่ข้างนอกจริงก็คือประมาณว่า มีคนอยู่ข้างนอกจริงๆแล้วสิ่งนั้นอะไม่พูดแต่ใช้การตบมือแทนเขาก็เลยกลับไปอีกรอบหนึ่งเว้ยก็พยายามมองอีกทีเนี้ยสายตาเขามันก็ยังไม่ชินจากความมืดเท่าไหร่เขาก็เลยถามต่อว่าคุณใช่เจ้าของกระท่อมนี้ไหมเสียงตบมือแปะแปะก็คือไม่ใช่คุณเป็นผู้ชายใช่ไหมเสียงตบมือแปะแปะเขาเลยถามต่อว่าคุณเป็นผู้หญิงเหรอเสียงตบมือแปะแปะทีเนี้ยเขาเริ่มงงแล้วว่าไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง อะไรวะผู้ชายไม่ได้ถามด้วยเสียงสั่นๆเลยว่าคุณใช่มนุษย์ไหมเสียงตบมือแม่งแปะแปะทีเนี้ยเขาก็เริ่มแบบเครียดแล้วว่าไม่ใช่มนุษย์ด้วยอะไรวะเข้าใจปะเขาได้ถามว่าคุณมาที่นี่คนเดียวไหมเสียงตบมือแม่ง แปะแปะทีเนี้ยเขาได้ถามว่าอยู่กันกี่คนให้ตบมือคนละครั้งได้ไหมเสียงตบมือแม่งแปะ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 แบบลั่นเลยเขาก็เลยแบบรีบวิ่งกลับไปนอนเว้ยแล้วคุมโปงจนเช้าเลยสรุปสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคืออะไรเช้ามาก็ไม่มีอะไรแล้วพวกเขาก็สามารถกลับไปที่รถได้อย่างปลอดภัยจบ